ฟุกเปิด แกนยกฟุกร้อยเอ็ดโอ้โหของดีฮะลูกนี้ฮะ ก็ทำดีนะฮะรอบ8ทีมสุดท้ายฮะใครแพ้ตกรอบนะครับ เอาละฮะมีเสียงเพลงนิดนึงนะโอ้โหเจ้าปอนร้อยเอ็ดนะ ถือว่าเตะดีฮะปอนนะครับ9-6ครับ โยงหลังมาฟุกเปิดแกนยกฟุกร้อยเอ็ดแต่หยอดเป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอลปอนโอ้โห ทำดีฮะเจ้าปอนนะ โอ้เรียบร้อยฮะ สกอร์ให้ลูกทีมไล่ฮะ เอาถ่ายวิดีโอ10-6มาไงเอาฟุกเปิดพี่นิดนึงแกน ฟุกร้อยเอ็ดเอ้า ไม่ข้ามฮะ เอาละฮะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่11-6แล้วครับ11-6ครับ ว่าไง เสิร์ฟไป เอาละฮะยกมาฟุกร้อยเอ็ด โอ้โหเตะดีฮะ ท่วมฮะฟุกร้อยเอ็ดฮะ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่7-11แล้วครับฝั่งทางฟุกร้อยเอ็ดก็กับเจ้าแกรนบ้านมะขามก็ตามมาเรื่อยฮะ ฟุกเปิดว่าไงยกเอาแล้วครับใส่สกอร์ให้กับสวนมอญอีกแล้วฮะ13-7โอ้ปอนนะ14-7ครับ เสิร์ฟไปว่าไงเปิดดีชงดีฟุกร้อยเอ็ด โอ้เตะดีฮะลูกนี้ฮะ14-7นะครับตอนนี้เป็น8-14แล้วครับ8-14ครับเสิร์ฟมาโอ้ออกครับลูกนี้ฮะ15-8ครับ เสิร์ฟไปว่าไงแกลนเอ้าลื่นนิดนึงฮะ เอาแล้วครับฟรีบอล เอาละ ไล่มานะฮะ9-15แล้วครับ9-15ครับ เอาแต่หน้าขวายังอยู่ฮะแซมโอ้โหลงเป็นแต้มฮะ 16-9ครับ เปิดครับแกนยกฟุกร้อยเอ็ด โอ้โหเตะดีฮะ ใส่สกอร์ให้เพื่อนร่วมทีมนะฮะ10-16ครับตอนนี้ฮะ10-16ครับเสิร์ฟหยอดมาว่าไงปอนเปิดดีชงดีครับลูกนี้ปอนโอ้โหนิดเดียวฮะแกนบ้านมะขาม ดาบสองว่าไงแก้ตัวฟรีบอล ดับอ้าวเรียบร้อยฮะ ใส่สกอร์ให้กับเจ้าฟุกกับเจ้าแกนนะฮะตอนนี้ฮะ11-16แล้วครับ ยูจิน ยกเข้าไป ปอนโอ้โหลูกนี้ฮะ พอขึ้นนำไปอีกแล้วอีกครั้งฮะ17-11แต้มฮะ17-11ครับ เสิร์ฟไปแกลนเปิดดีชงดีฟุก โอ้โหเจ้าฟุกบ้านมะขามฮะแม่ ไล่มาเรื่อยๆฮะ11-17ฮะ12-17ครับ โยงหลังมาเปิดดีชงดี โอ้เตะออกฮะเจ้าปอน เอาเลยครับ13-17แล้วฮะตอนนี้ฮะ13-17ฮะเสิร์ฟเข้ากลางมาเอาพี่แซมยังอยู่ฮะแซมยกเข้าไปปอน หยอดมาเอา หยอดดีฮะเจ้าปอนฮะ ใส่สกอร์ให้กับสวนมอนแล้วครับ18-12ครับ8-13ฮะ ยกมา ร้อยเอ็ดอ๋อติดบล็อกครับ โอ้บล็อกดีฮะ สวนมอนนะอย่างเจ้าปอนฮะ สกอร์ตอนนี้ไปอยู่ที่19-13แล้วครับ19-13ครับ อ้าวไม่ ข้ามครับตรงนี้ฮะ ไล่มาเรื่อยฮะ14-19ครับ เอาแล้วครับ เสิร์ฟปั่นมาปอนเปิดเอาพี่นิดนึงยกซ้ายสวยๆ โอ้ทำดีครับเจ้าปอนนะ เอาแล้วครับขึ้นแท่นนะฮะ แต้มเดียวเกมครับ20-14ว่าไงไม่ข้ามฮะ เอาละครับ15-20ครับ เกมไม่เกมตรงนี้ปอนเปิดยกดีแซมเตะเองอ๋อไม่ข้ามมาเอาแล้วครับ15แล้วครับตอนนี้ฮะ ไล่มาเลยฮะยังอยู่ฮะ15-20ฮะ โอ้ลูกออกฮะ16-20แล้วครับตอนนี้ฮะยังอยู่ฮะ